สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดียามเย็นๆ นะครับ ขณะนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะครับผม เข้าสวนเข้าไร่เหมือนเดิม วันนี้ก็ก่อนที่จะเข้าสวนเข้าไร่ ผมก็ไปทำธุระตัดหญ้านะครับ บริเวณคันนาสวนหลัง เอ้ย คันนาหลังบ้านนะครับผม นาที่น้ำท่วมนะครับ วันนี้ก็มาเข้าสวน วันนี้ก็จะมาปลูกกล้วยไข่ที่ผมขุดไว้ครับ จำนวนเจ็ดต้นนะครับ ก็จะปลูกลงหลุมซะวันนี้นะครับ เอาให้เสร็จนะครับ ปล่อยไว้นานเดี๋ยวก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ปล่อยไว้นานเดี๋ยวก็ต้นกล้วยก็จะเฉาซะ แดดเผาเฉาตายซะครับ ก็เลยจะเอาลงหลุมซะหน่อยวันนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนที่ไร่ยามเย็นนะครับ เดี๋ยวหลังจากปลูกกล้วยเสร็จนะครับ ผมก็จะเก็บผักแล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม ผักก็จะมีนี่ฮะ เจ้าใหม่ บวบเหลี่ยม เจ้าเดิม กระเจี๊ยบ บวบงูนะฮะ นี่ก็จะเก็บกลับบ้านนะครับ บวบงูก็เยอะพอสมควรนะครับผม ดูท้องฟ้าซะก่อน ช่วงนี้อากาศไม่ได้แปรปรวนครับ หน้าฝนก็อย่างเงี้ยครับ เบื้องต้นผมก็เอากล้วยมาแล้ว กล้วยที่ผมขุดมาฮะ นี่ ผมก็ตัดลงตัดราก ล้างน้ำแล้วก็ตากแดดไว้ประมาณสัก 2 วัน 3 วัน ส่วนหลุมที่ผมขุดไว้ก็เอาปูนขาวหรือโดโลไมต์โรยลงไปแล้วฮะ เดี๋ยวก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็กลบกล้วยไข่ลงไป วันนี้ก็จะมาปลูกกล้วยไข่ในสวนจำนวนเจ็ดหลุมครับ นี่ก็อีกหลุมหนึ่งนะครับ นี่หลุมหนึ่ง ต้นหนึ่งนะครับ ระยะห่างก็แต่ก่อนก็ 3 เมตรคูณ 3 เมตร เดี๋ยวนี้ 3 เมตรคูณ 1 เมตรนะฮะ ก็จะปลูกจำนวนเจ็ดต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขุดปลูกอีกฮะ ขุด นี่ก็อีกหลุมหนึ่ง นี่ก็อีกหลุมหนึ่งนะฮะ โอ้ อยู่ในสวน จะปลูกข้างหน้าก่อนฮะ นี่ก็อีกหลุมหนึ่ง ค่อยๆ ปลูกไปครับ โน่นก็อีกหลุมหนึ่ง โน่นก็อีกหลุมหนึ่งนะครับ เจ็ดหลุมวันนี้ ส่วนวันนี้ฝนก็ตกตอนบ่ายๆ เอ้ย ตอนเช้าๆ ครับ ประมาณ 3-4 โมงเช้านี้ น้ำยังขังหลุมอยู่เลยนะครับ ส่วนแก้วมังกรก็น่าจะได้กินแล้วอีกสักพักหนึ่ง นี่ แดงทั้งสองลูกแหละ ลูกนี้ก็แดงนะฮะ ลูกแรก ส่วนบวบก็เลื้อยกับดินเลยฮะนี่ บวบเหลี่ยม เดี๋ยวจะเอาขึ้นนี้ซะหน่อย ขึ้นนี้ซะหน่อยให้เขาขึ้นค้าง นี่ นี่ก็อีกลูกหนึ่ง บวบเหลี่ยม นี่ ลูกสองลูก นี่ก็แก้วมังกร ในสวนเรานะครับ แล้วก็จะเก็บกระเจี๊ยบด้วยนะฮะ วันนี้เก็บกระเจี๊ยบในสวน ไม่รู้จะได้เยอะหรือได้น้อย เมื่อวานผมตัดไปเยอะเลย เมื่อวานก็ตัดไปเยอะเลย วันนี้ก็น่าจะได้อยู่พอสมควร แต่ก็ไม่น่าเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนโหระพาก็กำลังแตกยอด แต่ใบไหม้ครับ ใบไหม้แถมใบหยิกอีกต่างหาก เนี่ยโหระพาในสวน ไม่รู้จะได้ผลผลิตหรือเปล่า ดูกันไปครับ ว่ากันไป ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ขอให้ได้ปลูกไว้ก่อนผม ส่วนไอ้สักพักนะครับ อีกสักพักเดี๋ยวก็ต้องแยกปลูกแยกแปลงแล้วนี่ อันนี้ก็คือมะเขือยาวที่ผมเพาะไว้ ได้หลายต้นอยู่พอสมควร เดี๋ยวก็จะแยกปลูก ส่วนนี่หอมแย้กำลังขึ้นสวยเลย หอมแย้ในสวน ปลูกไว้ก่อนนะฮะ ไว้กินไว้ขายเรื่อยๆ เด็ดหญ้าไปด้วย หญ้ากับไอ้นี่ขึ้นไล่กันเลยฮะ ไล่กันเลย กับหอมแย้ในสวนนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้อยู่ในสวนในไร่ เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวผมขออนุญาตปลูกกล้วยให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งครับ ตอนเย็น เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะครับ ขออนุญาตปลูกกล้วยไข่ในสวนก่อน แล้วเราก็จะเก็บผักบวบดงบวบเหลี่ยมบวบงู แล้วก็กระเจี๊ยบในสวนกลับบ้านอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปดูมะระด้วย เดินดูสวนด้วยกันครับ ยามเย็นหลังจากปลูกกล้วยไข่เสร็จแล้ว โอเคครับผม โอเคครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาใกล้ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ใกล้ 5 โมงเย็นแล้ว ผมก็ปลูกกล้วยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะทำการเก็บผักนะครับผม ในสวนเรานะครับ นี่บวบเหลี่ยมไม่ขึ้นค้างอะ <laughs> ลงดิน นี่ก็อีกลูกหนึ่งนะครับ ส่วนบวบงูก็เยอะแยะเลยครับนี่ นี่ห้อยโตนเตนเต็มเลย รวมถึงบวบเหลี่ยมด้วยนะครับ รวมถึงบวบเหลี่ยมด้วย บวบเหลี่ยมเดี๋ยวผมก็จะเก็บครับ เก็บเป็นบางชุดบางส่วนนะครับ แล้วก็กระเจี๊ยบด้วย เดี๋ยวค่อยเก็บ นี่ฮะกล้วยที่ผมปลูกใหม่ในสวนนะครับผม กล้วยไข่นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ ปลูกระยะห่างทีนี้จาก 3 เมตรเหลือ 1 เมตรคูณ 1 เมตรแล้วครับ นี่ปลูกใหม่ในสวน ปลูกเพิ่มเติมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสวนกล้วยไข่ด้านบนนะครับ นี่ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ขุดมาจากชุดนี้แหละฮะ ชุดที่ออกปลีออกเครือที่ผมตัดไปแล้วนี่ครับ แล้วก็หลุมนี้ก็ยังไม่ได้ปลูก เหลืออีกประมาณสัก 4 หลุม 4 ถึง 5 หลุม เดี๋ยวจะปลูกใหม่นะครับผม เดี๋ยวรอให้ตัดเครือกล้วยไข่ ที่เหลือก่อนนะครับ ในสวนเราก็จะตัดเรื่อยๆนะครับ ในเวลาก็จะตัดนะฮะ นี่ก็ไว้อย่างงี้ไม่รู้จะไก่จะจิกหรือเปล่า บวบงูผมยังโดนจิกไปแล้วนะครับ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฝนจะตกอีกแล้ว มาครับเดินดูสวนยามเย็นด้วยกัน แล้วก็ทำการเก็บผักไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็จะแวะขึ้นมาโซนด้านบน แล้วก็จะเก็บผักเหมือนเดิมนะครับผม เรามาเดินดูด้านล่างกันก่อนดีกว่า นี่ฮะ ตัวศัตรูผักผมในสวนเหมือนกันนะฮะพวกไก่ ชอบจิกชอบ ในสวนนี้ก็จิกเยอะเลยครับ ต้นมะยงชิดก็กำลังแตกใบใหม่แล้วก็เจอกินมั่งฮะ นี่มะยงชิด ส่วนตรงนู้นนะฮะไม่ได้ดายหญ้าเลย ก็จะเป็นพวกลิ้นจี่ไร้เมล็ดแล้วก็ละมุดสาลี่ลูกยักษ์ลูกใหญ่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นทับทิมสยามส้มโอนะครับ นี่หนึ่งต้นในสวนเราปลูกไปเรื่อยๆฮะปลูกผสมสารกันไปนะครับกำลังแตกกิ่งแตกก้าน ส่วนพุทราตอนนี้ก็กำลังเริ่มออกดอกดีๆสวยๆส่วนนี้ก็กระท้อนปุยฝ้ายนะครับ รวมถึงนู่นกล้วยหอมเขียว แล้วก็นู่นก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับมะม่วงอะไรนะขมิ้นแก้วขมิ้นนะครับนะเรามาเดินดูสวนกันดีกว่าส่วนนี้ก็จะเป็นพวกมะระขี้นกเดี๋ยวก็จะมาเก็บเหมือนเดิมครับ ไม่รู้วันนี้จะได้เยอะหรือได้น้อย หรือไม่ได้เลย โอ้มีอยู่นี่นี่ลูกหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเก็บโชว์ก่อนเดี๋ยวไม่เห็นเพราะส่วนมากผมจะไม่เห็น นี่ฮะเดี๋ยวก็จะเก็บไปส่วนด้านบนโน่นนะครับ ส่วนด้านล่างก็มีนี่แอบอยู่โน่นนะฮะมะระขี้นกครับ แล้วก็จะมีมะระลูกผสมด้วยนะครับส่วนนี้ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ฮะนมสดนะครับพุทรานมสดพุทราสามรสผสมปนเปกันไปในสวนนะครับ แล้วก็จะมาเก็บกระเจี๊ยบเขียวด้านล่างด้วยก็จะเก็บขึ้นไปฮะก็พอมีให้เก็บเรื่อยๆฮะกระเจี๊ยบจะวายแล้วก็ไม่วายสักทีนะฮะพอได้อยู่นะครับ ส่วนมากจะโดนแมลงวันทองมาต่อย ลูกก็บุบบุบเบี้ยวๆนะครับผมนี่กระเจี๊ยบ เดินวนรอบสวนด้วยกันครับ สักหนึ่งรอบ นี่ฝักแฟงเอ้ยลูกน้ำเต้าเดี๋ยวผมก็จะมาเก็บลูกหนึ่งฮะน้ำเต้า นี่ลูกนี้เก็บได้หรือยังนี่ว่าจะเก็บไปสักนี่ลูกหนึ่งนะฮะน้ำเต้า สวนกล้วยหอมเขียว เดี๋ยวแม่บอกแม่จะมาเก็บเองนะฮะ นี่เหลี่ยมยังอยู่อยู่เลย จุกยังอยู่ แสดงว่ายังไม่แก่ น้ำเต้าก็มีพอสมควรนะครับ ในสวนเรา เดินมาดูรอบสวนดีกว่านะครับ รอบสวนก็หลังจากตัดหญ้าไปก็ร่มรื่นนะฮะ ร่มรื่น ต้นมงต้นไม้ก็เขียวช่วงนี้นะฮะ เพราะว่าได้น้ำฝนดี น้ำฝนดี นี่ก็นพ.1นะฮะ นพ.1ส่วนนี้ก็อะไรอะ ถั่วฝักยาวนะฮะ อีก 2-3 วันเดี๋ยวจะมาทำค้างให้เขา เริ่มจะได้ทำค้างได้แล้วนี่ ต้นถั่วฝักยาวนะครับผม ถั่วฝักยาว นี่ก็จะเป็นกล้วย ก็จะเป็นกล้วยอะไรนะ ลืมชื่อละ กล้วยหอมเขียวนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบวบหอม กำลังจะเลื้อย กำลังจะได้ที่ละ นี่ มีเหลืออยู่หกต้น หก เจ็ด แปด สอง สาม หก เจ็ด แปด ต้น นี่ฮะ บวบหอม ไม่รู้จะได้ผลผลิตหรือเปล่า ถ้าไก่ไม่จิกก่อนนะฮะ เดี๋ยวสักวันก็จะต้องมาขุดกล้วยกอนี้ฮะ ขยายกล้วยกอนี้ เดี๋ยวสักวันก่อน ส่วนต้นลำไยคริสตัลก็เรียบร้อยไปต้นหนึ่งฮะ แล้วก็จะมีต้นใหญ่อีกต้นหนึ่ง น่าจะเรียบร้อยอีก ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ส่วนโซนนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรครับ เอาไว้เป็นโซนกล้วยหอมทองนะครับ โซนนี้กล้วยหอมทองในสวนนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกกล้วยน้ำว้านะครับ หลักๆก็จะเป็นกล้วยฮะในสวน แล้วก็หลักๆก็จะเป็นกล้วยพืชอายุประมาณ 5 ปีแล้วก็โละฮะ แล้วก็จะเป็นพืช ไม่ใช่พืช พืชพวกต้นไม้ที่อายุการเก็บเกี่ยวที่ว่าใช้เวลานานนะฮะ พวกเงาะโรงเรียนเอย ละมุดกระสวยมาเลเอย ลำไยคริสตัลเอยนะฮะ ลิ้นจี่เอย อย่างเงี้ยฮะ ในสวนเรา กล้วยวายหมด โละกล้วยก็จะเป็นพวกต้นไม้ชุดใหญ่แล้วฮะที่นี่ นี่ฮะ เงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียน เดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยให้เขาครับ เดี๋ยวรอฝนวายๆสักหน่อย ตอนนี้ฝนดีฮะ ในสวนเรา ส่วนกล้วยน้ำว้าก็ออกปลีออกเครือ จะเกือบทุกต้นแล้วครับ เหลืออีกไม่กี่ต้นนะฮะ นี่ก็ได้หลายเครืออยู่ นี่ก็อีกเครือหนึ่งกำลังออกนะฮะ เดี๋ยวก็จะหักปลีแล้วฮะ หักปลีแล้ว ต้นนู้นก็กำลังจะออกอีก2 ปี สองต้นนั้นนะ กำลังจะแทงปี แถวนี้ก็ถ้าสองต้นนั้นออกก็ทั้งแถวแล้วฮะ เพราะ ต้นเนี้ย เครือเนี้ยเครือแรกในสวนตัดไปแล้ว ทีนี้ก็จะทยอยแล้ว ทยอยตัดแล้ว เดี๋ยวก็จะมาเก็บกระเจี๊ยบอยู่นี่ กระเจี๊ยบในสวนนะฮะ เจี๊ยบเขียวด้านล่าง เจี๊ยบขาวด้านบนนะครับ เดี๋ยวดูสวนไปด้วยกันดีกว่านะครับ ยามเย็น พวก นี่ก็ รอพ่นยาอยู่ รอใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็ รอเก็บผลผลิต แต่ไม่รู้จะได้ไม่ได้ผม ไม่แน่ใจ เพราะผมยังไม่ชำนาญเท่าไหร่เรื่อง พวกไอ้เนี่ยฮะ พุทราเนี่ยฮะ ก็รอดูกันไปเรื่อยๆนะครับผม ทุกอย่าง ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะครับค่อยๆเรียนรู้ไป นี่ก็อีกต้นหนึ่งละมุดก็สวยมาเลย แตกยอดใหม่ก็ หยิกเหี่ยวอีกเหมือนเดิม ส่วนนี้มะกรูดในสวนเราหนึ่งต้นนะครับเพาะเมล็ด มาดูต้นลำไยคิดตันผมก็ต้นใหญ่แล้ว แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เนี่ย ต้นนี้ไหม้เลย ผมว่าน่าจะไม่รอด ไม่แน่ดูไปเรื่อยๆฮะ จะรอดหรือเปล่า ทั้งใบไหม้ทั้งเหี่ยว ทุกอย่างเลยมีผสมปนเปกันไป โอ้โหนี่จะเป็นลูกสีม่วงเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ กล้วยหอมทองนะครับ เริ่มมีรอยค้ำรอยนี่แหละกล้วยหอมทองผม ส่วนนี้กล้วยเล็บมือนางนะฮะ นี่กล้วยเล็บมือนาง นี่กล้วยน้ำว้าเตี้ยกำลังออกปีนะครับนี่ในสวน นั่นกำลังออกปีเลย ส่วนนี้จะเป็นลูกสีม่วงเอ้ยสีแดง ส่วนด้านหน้าก็น่าจะเป็นสีเขียว เหลือน่าจะ สองต้น กำลัง อันนี้เลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ดูไปเรื่อยๆค่อยปลูกไปครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมี กระท้อนปุยฝ้ายอีกหนึ่งต้นอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นมะนาว นะครับและนี่ก็จะเป็น ต้นมะม่วง น้ำดอกไม้ หนึ่งต้นในสวนนะครับ แล้วก็กระเจี๊ยบต้นหนึ่ง นะฮะ ส่วนผมปลูกไอ้นี่เหมือนจะแทงยอดแล้ว ปลูกอะไรผักปัง ผมเห็นอยู่นี่ น่าจะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แทงยอดขึ้นมาแล้ว แทงยอดขึ้นมาแล้วผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนมั่ง ส่วนนี้ก็จะเป็นแฟง ไส้ตันก็ยังไม่เห็นแทงยอดเลย อ่ะ รอดูไปฮะ เดินหาอยู่ยังไม่เห็นเลย ส่วนบวบงูขึ้นมาอีกแล้ว บวบงูขึ้นมาแล้วฮะ แทงขึ้นมาแล้ว บวบงูในสวนนี่ แทงขึ้นมาแล้ว นี่ฮะ ส่วนนี้แทงแล้ว นี่ บวบงูแทงขึ้นมาแล้ว นี่ฮะ นี่ทะลุดินขึ้นมาแล้ว เรื่อยๆฮะ เรื่อยๆ นี่ บวบงู เดี๋ยวก็จะทำค้างให้เขาครับ โอเค นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการเก็บผักในสวนนะครับ ฝรั่งก็เดี๋ยวรอโละชุดสุดท้าย ทีนี้ก็พักสักหน่อยแล้วก็จะใส่ปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลแล้วนะครับ ในสวนเรา เก็บไปแล้วฮะ ชุดหนึ่งฝรั่ง ปีนี้ได้ชุดหนึ่งแล้วนะครับ ก็ทยอยเก็บ นี่ฮะ นี่ลูกจะไม่สวยไม่ได้ห่อ แต่ก็ถ้าเก็บไปก็มีคนเอาไป อ๋อ นี่แม่ห่อแน่เลย ลูกเล็ก นี่ลูกใหญ่ละ เดี๋ยวก็จะเก็บอีกสักประมาณใกล้ๆสิ้นเดือน ก็จะโละให้หมดนะครับ ก็จะโละให้หมดฝรั่งในสวน โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บผงเก็บผัก เดี๋ยวเจอกันตอนท้ายอีกทีหนึ่งครับ เก็บกระจงกระเจี๊ยบในสวนก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับว่าเราได้อะไรมั่งวันนี้นะครับ สินค้าที่จะส่งลูกค้าหรือเอาไปกิน หรือไปฝากญาตินะครับผม โอเคครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เก็บผักในสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ได้ถุงหนึ่งนะครับ นี่ไว้หน้ารถ ในนี้ก็จะมีบวบงู กระเจี๊ยบ มะระ แล้วก็บวบเหลี่ยม บวบงู กระเจี๊ยบ มะระ บวบเหลี่ยม สามสี่อย่างในถุงนี้ฮะ สามสี่อย่างในถุงนี้นะครับ แล้ววันนี้ก็มาปลูกกล้วยนี่ด้วยฮะ กล้วยไข่ระยะห่าง 1 เมตรคูณ 1 เมตร ก็เหลืออยู่ประมาณสี่ห้าหลุมนะครับ ยังไม่ได้ปลูก เดี๋ยวรอตัดเครือก่อน แล้วเราก็จะขุดหน่อแยกมาปลูกนะครับผม โดยที่เอาปูนขาวโรยฆ่าเชื้อไปก่อนนะครับผม โอเค วันนี้ก็ปลูกกล้วยเจ็ดต้น แล้วก็รวมถึงเก็บผักในสวน แล้วก็จะกลับบ้าน เดินดูสวนด้วยกันยามเย็นเมื่อกี้นะครับผม ส่วนกล้วยในสวนเราก็ตอนนี้ก็กำลังออกเครือเยอะเลยครับ ทยอยทยอยกันออกครับผม ในสวนเรา โอเคครับผม วันนี้ก็เก็บผักในสวนกลับบ้านแล้วก็จะกลับบ้านแล้วครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ เกษตรธรรมชาตินะครับผม สนุกดีนะครับ มีอะไรทำมากมายในสวนนะครับผม ไม่เบื่อด้วยนะครับผม แต่ถ้าอากาศร้อนก็ร้อนจริงๆ นะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ